ผู้ฟังหญิงชายจะได้เวลา กล่าวความเป็นมาสร้างบารมี สร้างบุญกุศล บันดลเกิดสีคุณงามความดี เกิดมีบันดาล จิตใจศรัทธา รักษาศีลธรรม ที่พระน้อมนำพาทำมานาน สร้างอานิสงส์ดำรงสืบสานทำบุญทำทานยึดมั่น ในธรรม ใครทำก็ได้เครื่องหมายความดี บุญกุศลนี้ควรที่น้อมนำกำหนดกฎเกณฑ์แห่งเวรและกรรม มีแต่พระธรรม จะนำส่องทาง ครูบาอาจารย์ยึดมั่นในใจ ผู้น่าเลื่อมใส ท่านได้พาสร้าง พาประกอบกิจชีวิตสายกลางมอบธรรมนำทางเพื่อล้างมลทิน เดินตามรอยธรรมน้อมนำศรัทธา แห่งเทวดา ผู้มาเดินดิน สุดจะบรรยายใครๆได้ยิน ผู้คนหลายถิ่น ในแผ่นดิน ไทย เชิญสาธุชนทุกคนบูชา ด้วยกายวาจา จนมาถึงใจ กราบหลวงปู่สวง ทั้งปวงเลื่อมใส ทุกถิ่นแดนไทยกราบไหว้ ศรัทธา เกิดบุญกุศล บันดล ประสิทธิ์ น้อมกายและจิต ประดิษฐ์วาจา ขอพรพระคุณเกื้อหนุนทุกครา จิตภาวนา บุญญา อนันต์ อริยสงฆ์องค์หลวงปู่สวง พระคุณทั้งปวงแผ่ห่วงแบ่งปัน เหนือคำบรรยายจิตใจ ทรงญาณ แห่งธรรมทานแก่นสารเป็น พี่น้องทุกท่านทั่วบ้านเมืองไทย ใจจะสบายเพราะได้ทำบุญ ร่วมกันสักนิด เป็นจิตเกื้อหนุน ผู้มีพระคุณ ทำบุญสักครั้ง เชิญเถิดพี่น้องเพื่อนพ้องเจ้านาย ทั้งหญิงและชาย อย่าได้ชักช้า พ่อแม่ผู้ใหญ่ ตายายปู่ย่า ลุงป้าน้าอา โปรดอย่าเขินอาย ขอเชิญท่านมา ศิษยาทั้งมวล จึงขอเชิญชวนญาติมิตรหญิงชาย มาร่วมบุญกัน สุขสันต์ใจกาย กุศลสร้างไป บุญได้ทั้งปวง ลูกศิษย์ลูกหาที่มาทุกแห่ง เดินตามรอยแสง แห่งหลวงปู่สวง ธรรมที่ได้ไป สดใสทั้งปวง ขอให้โชติช่วง ดังดวงแก้วเอ๋ย
ต่อเลย ต่อเลย ต่อ